นี่เลยนะครับนี่ ไส้อั่ว อุ่นๆ ร้อนๆ สวัสดีครับ ลุงอาตือนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ซุ้มเล็กๆ เนี่ยนะ อันนี้ของกินลำอยู่นะ นี่ นี่นะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ นี่เลยนะครับนี่ ไส้อั่ว นี่เจ้านี่ ดู ป้านี่มาใส่คนเดียวครับ
อันไหน
ใส่คนเดียวกันนี่ ปรุงคนเดียวอะ
เส้นบอก นี่ 40 บาท
เดี๋ยวจะจิ้มอันนี้นะครับ เอาหมดอะ ป้า เอาหมดอะนะ
เส้น แกงหน่อส้ม อกไก่เหลืออัน น้ำพริกป๋าเหลืออัน น้ำพริก
กับข้าวเมือง ป้าเนี่ยกันนี่
ป้าตา
ป้าตา
ปลาดุกตรงไหนใช่ปลาดุก
ปลาดุกปลาหลิม กุ้ง
นี่เหรอ แกงเนี่ย
เอาออกมา
แกงหน่อส้ม
ปลาหลิมกุ้งใส่แกงหน่อส้ม
เสียดาย
ก็จะแอบปลามัน
เสียดายผมกินบ่ได้มื้อเนี่ย
เออ กินได้สักอย่าง
ขนมเส้นได้
ปลาก็ปลาดุกมาลูก อันนี้น้ำพริกหอมกินได้อยู่
เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับ รีวิว นี่เนี่ยป้า ผู้ช่วยครับ ป้าตา ป้าตา นี่นะครับ จิ๊นปิ้งนี่มันจะมีความพิเศษเนาะ
จิ๊นปิ้ง 25 วันนี้นะทานของเนาะ อุ้ย ได้ของ บาปมาก็มีว่ะ
ทานหมด
แกงมาทานให้แม่สองแกง ว้า เออ แม่ว่าทานหมดเห็นแล้วลูก
นี่เจ้าของนะครับ
นี่เหรอ
เออ กัน
อ๋อ
โอเคครับ เดี๋ยวจะลองกินดู นี่นะครับ ไส้อั่ว หลังจากที่ไปซื้อมาแล้วนะ กินกับข้าวเหนียว นี่นะครับ ดู ข้าวเหนียวอุ่นๆ ร้อนๆ นี่นะครับ มันจะเป็นมันกรุบๆ หน่อย แล้วรสชาติมันจะได้นะ มันเผ็ดๆ
ขูดไส้เดือนอยู่ไหนแล้ว
อื้อหือ ฮะ ไส้เดือนอยู่นี่
ฮะ
ไส้เดือนอยู่นี่
ไหน
เหมาะครับเนี่ย ไส้อั่วของแต๊ กิ๋นแล้วเข้าต้องติดปาก ต้องมีน้ำพริกเลยเนี่ย นี่ใบมะกรูด ผักชี ผักเขือมีหมด เยี่ยม ลองดูนะครับเจ้าเนี่ย ครับผม นี่ผ่านเลย อื้อหือ ต้องเอาอย่างนักแต่ว่าเนาะ มื้อนึ่งกิ๋นวันนึ่งสามคาบ ครับผม คลิปนี้นะครับ ตี้ป่าต๋าเนาะ นั่นป่าบงนะครับ พิกัดตี้ผมถ่ายลงไปนะ ก็ก่อนเถิง ปตท. เนาะ ลองไปจิมได้นะครับ อุดหนุน แล้วจะฮู้ว่าไส้อั่วแบบโบราณของคนเฒ่าแต๊ๆ นี่เป๋นจะไดนะครับ ปรุงอย่างเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ขอจะจบคลิปในแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ